สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจก Wallet ฟรีค่ะ ใครที่ ไม่ทันในวันก่อนๆ วันนี้ก็ขอให้ทันนะคะ พี่ขอขอให้ทันเอาใจช่วย ส่วนใครที่ ยังพูดคำคำเดิมที่ พี่พูดตลอดเลยว่า แจกน้อยจัง แจกแบบนี้อย่าแจกเลยนู่นนี่นั่น ก็พี่ก็พูดคำเดิมว่ามึงแหกตาดูทีว่าคนดูเท่าไหร่ เออ แล้วก็ ช่วย จดในสมองหน่อยว่า ไอ้วันนี้แจกเยอะก็มี แล้ว มึงไปอยู่ไหน นะคะ เออ อันนี้พี่ พูดจนแบบ พูดจนหลายคนรำคาญแล้วอะ เบื่อแล้ว พี่ก็ พี่ก็เกรงใจ คือมานั่งฟังเรื่องเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องมะนะคะ ก็ เอาเป็นว่าแล้วแต่เลย ใครจะเม้นอะไรจะอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณเลย เรามีหน้าที่ อะไรเราก็ทำหน้าที่ของเราไป ของเรามีหน้าที่แค่ทำคลิป แจก wallet หาเงินผ่านอากาศ หาเงินออนไลน์ ก็อันไหนที่น่าสนใจก็เอามาลง จะใครจะอะไรยังไงก็ก็แล้วแต่คุณเลย เพราะว่า ผลประโยชน์มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ผลประโยชน์มันอยู่ที่ตัวคุณ มาของเรา มาเรื่องของเรา วันนี้เหมือนเดิม เวลาที่สามารถรับได้ในวันนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ สิบเอ็ด ในวันนี้คือคำว่า แมวน้ำ เป็นภาษาไทยนะ ถ้า keyword หรือโค้ดอั่งเปา โค้ดอั่งเปาวันไหนเป็นภาษาอังกฤษที่พี่จะขึ้นไว้ให้ แต่อันนี้เป็นภาษาไทยนะคะ ยังไงก็ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป